คุณผู้ชมคะวันนี้เดี๋ยวพีเพิลโชว์ของเรานะคะภูมิใจมากๆเลยที่ได้นําเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ฝีมือคนไทยที่ไปดังไกลถึงในสหรัฐอเมริกาแล้วก็อีกหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยมานาเสนอกับคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ปลาสลิดต,ติดบ้านนั่นเองนะคะซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่วันนี้เราอยากจะบอกต่อกันว่าเคล็ดลับความอร่อยคืออะไรโอกาสในการทําธุรกิจคืออะไรและที่สําคัญค่ะเขามีการต่อยอดเพื่อส่งเสริมช่วยเหลือเกษตรกรในวงการวิสาหกิจชุมชนต่างๆอย่างไรบ้างค่ะและในวันนี้นะครับทางรายการเดช ได้รับเกียรติจากด้านของว่าที่ดรเพนชนิชานะครับชนิชาล้อสีทองซีอบริษัท s p j กรุ๊ปประเทศไทยจำกัดนอกจากนี้ครับท่านยังเป็นรองประธานมูลนิธิหอสีฟ้าและประธานคณะกรรมการมูลนิธิหอสีฟ้าภาคเหนืออีกด้วยนะครับขออนุญาตทักทายแขกรับเชิญของเรากันก่อนนะครับสวัสดีครับขออนุเที่เพนแล้วกันนะครับพี่เพนนะฮะวันนี้มีปลาสลิดติดบ้านมาให้เราด้วยนะคะคุณผู้ชมครับผลิตภัณฑ์ปลาสลิดติดบ้านต้องนําเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าคนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ เพโดยเริ่มต้นนะคะผลิตภัณฑ์นี้เขาทำมาสากว่าปีแล้วแต่ไปโด่งดังเริ่มต้นของความโด่งดังอยู่ที่ต่างประเทศาทาไมคะพี่เพนทาไมถึงเริ่มทําตลาดที่ต่างประเทศก่อนคะจริงๆแล้วคนไทยในต่างประเทศอยากรับประทานอยากรับประทานปลาสะลิดแต่ว่าจะหาคุณภาพดีที่มีมาตรฐานในการส่งออกเนี่ยแล้วมีของสม่ำเสมอนี่ยมันหาไม่ยากหาได้แต่หาหาได้ไม่ยากแต่ว่าคุณภาพของเราเนี่ย จะดีมากมใช่คืออาจจะเริ่มต้นจากคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศก่อนแล้วเขารู้สึกว่าโอ้โหฉันอยากทำอาหารอร่อยอ่อยอยากมีวัตถุดิบดีๆโดยเฉพาะปลาสลิดโอ้โหหายากเหลือเกินใช่แต่กว่าจะได้ปลาสลิลดรสชาติแบบนี้เราก็เลยมีการ ว่าตอบเพนพอยต์ของเขาใช่ใช่ใช่และท่านทามอเพิ่งมาเริ่มทำตลาดในประเทศไทยหนึ่งปีที่ผ่านมานี่เองใช่ค่ะใช่ค่ะพอดีช่วงนั้นเรากําลังมองหาว่าจะเอาตัวผลิตภัณฑ์ตัวไหนเราก็เลยคิดว่าปลาสลิดละกันเพราะว่าเวลาเรากลับมาประเทศไทยเนี่ยเราเอาปลาสลิดของเราเนี่ยคือเราเห็นว่ามันสวยมันอร่อยแล้วมันก็น่ารับประทานมากเลยไปฝากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ถามว่าอ้าว จะหาซื้อได้ที่ไหนเนี่ยมีต้องรอแต่คุณออามาให้อยู่เนี่ยอะไรเงี้ยค่ะๆๆแล้วปลาในประเทศไทยมีต้องเยอะต้องแยะนะคะในน้ํามีปลาในน้ํามีข้าวแบบบ้านเราทาไมเราถึงเลือกว่าต้องเป็นปลาสลิดเป็นผลิตภัณฑ์นี้ที่ไปตีตลาดที่ต่างประเทศนะคะค่ะจริงๆเรามีผลิตภัณฑ์มากกว่า200รายการค่ะมีมากกว่า200รายการก็แต่ตัวปลาสลิดเนี่ยเราทํามา30ปียอดขายไม่ตกเราก็เลยคิดว่าตัวนี้มันต้องดีค่ะเดี๋ยวเราจะบอก ว่าเราจะดียังไงว่าเดี๋ยว uh huh. เดี๋ยวเราจะบอกครับคือพอตอนนี้เราเริ่มมาทําตลาดในประเทศไทยด้วยใช่ใช่ใชแบบนี้คนไทยเองก็น่าจะมั่นใจได้เพราะโอ้โหสินค้ากว่าจะไปส่งไปขายต่างประเทศต่างประเทศอย่างอเมริกาอเมริกาเนี่ยเขาต้องมีมาตรฐานต่างๆมากมายคนไทยม,มั่นใจได้เลยว่าปาลาสิทธิ์ของเราเนี่ยปลอดภัยอร่อยแน่นอนแน่นอนแน่นอนเลยแบบว่าทุกๆทุกๆแบบที่ปลาเข้ามาเราจะมีการสุ่มสุ่มในการสุ่มของเราเนี่ยเป็นมาตรฐานเลยค่ะว่าเอ่อ เอ่อ HACCP GMP หรือว่า ISO ระบ,บุไว้ว่ากี่ชั่วโมงต้องสุ่มครั้งหนึ่งเนี่ยเราทำตลอดอเพราะฉะนั้นเรื่องเชื้อเรื่องเชื้อแล้วเรื่องเชื้อโรคแล้วก็สารตกค้างเนี่ยจะไม่มีมเพราะสังเกตได้ว่าปลาสลิดติดบ้านจะไม่ได้ทำปลาปลาไข่ใช่เพราะจะเลือกอประเภทของปลาชนิดของรูปแบบของปลาที่ทำ ทำเป็นผลิตภัณฑ์ของเราด้วยใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าปลาไข่เนี่ยเวลาขั้นตอนการผลิตเนี่ยมันไม่เหมือนการผลิตในบ้านใช่ไหมคะที่เราผลิตตัวเดียวเนี่ยก็คือไข่เราก็แค่แยกออกมาแล้วจบเลยแต่เวลาเราผลิตเป็นอุตสาหกรรมขึ้นมาปั๊บหรือผลิตขายแม้กระทั่งร้อยโลเราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมความสะอาดของไข่ปลาได้ค,คือ,อช่องว่างของตัวไข่เนี่ยมัแทรกแทรกเข้าไปได้หมดเลย ซึ่งตรงนี้เราเลยว่าตัดปัญหาไปว่าไม่ได้ทำปลาไข่ให้ค่ะตอนนี้มีการส่งออกไปทั้งหมดกี่ประเทศแล้วนะคะหลายประเทศมากเลยญี่ปุ่นก็ไปเกาหลีใต้ออสเตรเลียอเมริกาค่ะที่ไหนขายดีที่สุดคะอเมริกาเลยอเมริกา S <S ญี่ปุ่นก็ส่งด้วยเหรอฮะญี่ปุ่นก็ส่งเพราะจริงๆเรามองว่าเอ๊ะเรารู้จักประเทศญี่ปุ่นญี่ปุ่นเขาก็เป็นเจ้าแห่งปลาเขามีปลาทะเลที่แบบว่ามีชื่อเสียงโด่งดังขึมา,มาเขาสนใจปลาของไทยด้วยเหรอฮะคือธรรมชาติของคนรับประทานเนี่ยถ้าเป็นคนไทยเนี่ยปีหนึ่งเราต้องรับประทานอยากทานอะค,อความรู้สึกว่ามันอยากทานปะะลาสลิดสักครั้งสองครั้งต่อปีเนี่ยจะมีอย่างนี้ความรู้สึกแบบนี้พอมีขึ้นมาเนี่ยหาทานที่ไหนแล้วความเป็นลักษณะพิเศษของตัวปลาเนี่ย มันจะไม่ว่าจะกลิ่นหรือรสเนี่ยมันจะแตกต่างกับปลาชนิดอื่นที่เขามีความเป็นเอกลักษณ์ในตัวของเขาเองอยู่แล้วมแม้กระทั่งการเลี้ยงปลาก็ยังมีเอกลักษณ์ของเขาใช้อาหารร่วมกันกับอย่างอื่นก็ไม่ได้กับปลาตัวอื่นก็ไม่ได้แล้วปลาจะยังต้องการหญ้าชนิดหนึ่งที่ไว้สําหรับเขาในการฟักไข่อีกซึ่งมันวิธีการเลี้ยงมันก็ไม่ใช่ง่ายใช่คือเขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ในตัวของเขาอยู่แล้วใช่ค่ะ โอ้ในวันนี้ก็มีปลาสลิดมาให้ถึงรายการของเราจะไม่เล่นมุกนี้ก็ไม่ได้ไคะ่บะบอกปลาสลิดบ่อไหนอร่อยเาขาบอกปลาสลิดนี้อร่อยบางบอ่อไม่น่าเล่นเลยเงียบไม่น่าเล่นเลยนะคะ,อะขอเขาสวยร้อนๆมาเลยดีกว่าไม่ใช่อชอคะคือปลาสลิดเนี่ยนะคะเราไม่แทบไม่ต้องพูดถึงเรื่องรสชาติกันแลวแหละเพราะว่าเขาส่งขายดิบขายดีขนาดนี้โดยเฉพาะที่เมิกาบอกว่าส่งขายยอดดีสุดคือขายได้ถึงปีละ1 0 0้ตันน่ะโอ้ครับ แล้วโอ้โหการที่จะส่งออกในออเดอร์ขนาดนี้แวรลูขนาดนี้เนี่ยวอลุ่มขนาดนี้เนี่ยเราต้องหาวัตถุดิบเออเราใช้วัตถุดิบจากไหนจากบ่อที่ไหนพ่อเขาบอกว่าอร่อยบางบ่อนั่นเล่นสามอีกรอบใช่ใช่ใช่เลยก็ปกติเนี่ยถ้าเฉพาะบางบ่อจะหาปลายากละตอนนี้เพราะว่าเขาสร้างเป็นตึกสร้างเป็นอะไรทําให้เราจําเป็นจะต้องขยายมาที่สมุทรสาครด้วยสมุทรสงครามด้วยเราก็เลยใช้คอนเซปต์ว่าสามสมุทร อ่าใช่ใช่มีทั้งสมุดประการสมุดสาครและก็สมุดสงครามสมุดสงครามด้วยใช่ค่ะแต่ก็ดูแลในเรื่องของมาตรฐานให้เป็นไปในมาตรฐานเดียวกันใช่ค่ะใช่ค่ะมีวิธีการคัดเลือกปลาอย่างไงที่ได้มาตรฐานคะค่ะคือเวลาเราคัดไซส์ของปลาเนี่ยเราจะกําหนดไปเลยว่า1กิโลปลาจะต้องน้ําหนักเท่านี้ตัวเท่านี้ตัวอย่างนี้เรากําหนดเลย อย่างของเราเนี่ยที่เป็นปลาสลิดติดบ้านเราจะมีเอกลักษณ์ของเราที่800กรัมไม่ใช่1,000กรัมเพราะว่าในแพ็กเกจเนี่ยอย่างสมมุติว่าเราหยิบขึ้นมาเนี่ย <c oughs> ถ้าบอกว่า1,000 <c oughs> กรัมมันก็อะเยอะมันจะเยอะแล้วมันจะดูเยอะแล้วอย่างครอบครัวเดียวเนี่ยจะรับประทานก็คิดว่าจะรับประทานไม่หมดเพราะฉะนั้นเราก็เลยใส่เป็น800กรัมแล้วสังเกตว่าพอเปิดขึ้นมาจะไม่มีกลิ่นหืน <c oughs> ไม่มีกลิ่นคาว เพราะว่ลลักษณะการทําของเราเนี่ยคือในตัวปลาเนี่ยมันจะมีความมันอยู่3ส่วน <Ch ub. S 2> ส่วนท้องส่วนเนื้อแล้วก็ส่วนหนังในส่วนหนังเนี่ยคือเราจะต้องตากให้มันที่หนังออกให้หมด <Ch ub. S 2> ปลาจะไม่มีกลิ่นเหม็นหืนอันนี้เป็นเอกลักษณ์เลยซึ่งเราค้นเจอ <Ch ub. S 2> เพราะว่าเราปล่อยให้ให้ให,หืนไม่ได้และส่วนหนึ่งที่หัวปลาไม่มีเนี่ยเป็นเพราะในส่วนหัวเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาน้ํามันออกจากหัวได้ มันก็เลยเป็นส่วนที่ทําให้ปลาเหม็นหืนเราก็เลยจําเป็นต้องตัดออกใช่มันจะช่วยให้เก็บรักษาได้นานขึ้นได้นานขึ้นแล้วในแพ็กเกจของเราก็คือเมมาเป็นกล่องแบบนี้เลยมีโฟมอยู่ด้านในแพ็คอย่างดีไม่มีกลิ่นหลุดรอดออกมาแน่นอนใช่ค่ะด้วยกรรมวิธีที่เราฟรีซที่อุณหภูมิลบ40องศา40องศานี่จะทําให้ตัวปลาเนี่ยน้ำที่อยู่ในตัวปลากลายเป็นเกรดน้ำแข็งที่มีขนาดเล็กแล้วไม่ไปทำลายเนื้อเยื่อของปลา ถ้าเราสังเกตได้ว่าเราเราฟรีซปลาโดยใช้ตู้เย็นหรือตู้ฝาเปิดคือความเย็นเนี่ยมันไม่พอแล้วมันไม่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 ต่ำพอที่จะทําให้ปลาเนี่ยกลายเป็นเกรดน้ําแข็งที่มีขนาดเล็กเพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกว่ามันจะเนื้อปลามันจะยุ่ยๆุ่ถ้าเวลาเราทานอย่างนี้ค่ะมันจะต่างด้วยโปรเซสแบบนี้เป็นเพราะเราส่งนอกอยู่ตลอดเวลาเราส่งต่างประเทศอยู่ตลอดเวลาก็เลยจะทําให้แบบ เ,เครื่องที่เราใช้ฟรีสเนี่ยคือเราเรียงเรียงทีละชั้นทีละชั้นเลยนะคะเพื่อความเย็นเนี่ยมันจะเข้าไปถึงตัวข้างในของปลาเพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนของการถนอมอาหารวิธีนี้เนี่ยเราเลือกใช้เพื่อที่จะส่งถึงมือผู้บริโภคให้อาหารเนี่ยใหม่ และส่งคุณค่าสารอาหารให้มากที่สุดใช่เว่าเราให้ความสำคัญตั้งแต่กระบวนการเลี้ยงกระบวนการคัดเลือกวัตถุดิบที่เป็นปลาของเราจนกระทั่งกระบวนการแปรรูปการฟีดต่างๆจนขั้นตอนสุดท้ายส่งถึงมือผู้บริโภคใช่ค่ะเพื่อเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นทีมงานของเราไปเก็บภาพมานะฮะว่ากระบวนการขั้นตอนต่างๆมีความละเอียดพิถีพิถันอย่างไรเดี๋ยวไปชมจากวิทยานินครับค่ะคือขั้นตอนของเราเนี่ยเป็น ในส่วนของอันนี้เป็นโรงโรงตากนะคะโรงตากจะเป็นโรงปิดทั้งหมดแล้วพื้นเราก็ยกสูงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราตากแดดเนี่ยคะ่ะแดดแสงแดดที่เข้ามาเนี่ยจะมีความเข้มข้นของแสงจะสูงกว่าข้างนอกประมาณ3-5งาองศาเพราะฉะนั้นเราจะตากได้แห้งภายในแดดเดียวเพราะฉะนั้นปลาเนี่ยถ้าเราตากสองแดดมันจะมีกลิ่นเหม็น ใช่ก็คือต้องตากแดดเดียวแดดเดียวคือว่าตากแดดแค่รอบเดียวไม่ใช่ว่าเก็บแล้วก็มาตากใหม่อันนั้นจะทำให้เกิดมีกลิ่นเหมือนถูกค่ะูดูไซส์ของปลานะคะแต่ละตัวนี่คือคัดมาแล้วเท่ากันเป๊ะๆเลยใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะคือถ้าไซส์ที่ไม่เท่ากันหรือมีขนาดที่แตกต่างเนี่ยเราจะคัดไปส่งต่างประเทศเพราะอันนั้นเราก็จะมีไซส์ของเราอย่างเช่นไซส์ M ไซส์ L XL XXL แบบนี้ค่ะ,คะและส่วนภาพที่มานี่จะเป็นภาพออห้องแช่แข็งห้องแช่แข็งซึ่งห้องแช่แข็งที่จะเป็นอุณหภูมิลบ40องศาเราจะเรียงเข้าถาดเหล็กนะคะแล้วก็เสียบถาดเหล็กเนี่ยเข้าไปในพาเลตแล้วก็ดันพาเลตเนี่ยเข้าไปในห้องอุณหภูมิลบ40องศาอ่าใช่ คือการเฉพาะตัวพาเลทแล้วก็มีปลาวางเรียงไว้แบบนั้นเลยเข้าไปทงพาเลทเลยใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วเราจะมาเข้าแพ็กเกจอีกรอบหนึ่งยังไงเราจะเอาเข้าแพ็กเกจอีกครั้งหนึ่งคือเดี๋ยวจะมีอีกภาพหนึ่งก็จะเป็นเข้าเครื่องแว็กซ์ค่มถึงเวลานั้นเราก็จะใส่กระดาษซับน้ำเนี่ยค่ะใส่กระดาษซับน้ำหนึ่งแผ่นเข้าไปข้างในเพื่อเวลาเราดีฟอสเนี่ยน้ำของตัวปลาที่ออกมารวมทั้งเลือดเนี่ยจะไม่ทำให้ปลาดูไม่น่ารับประทานนะคะ อ่าอันนี้เราก็จะมีสอดใส่ไว้ให้อันนี้จะเป็นห้องเก็บห้องเก็บที่มีอุณหภูมิลบ25องศาอ,อุณหภูมิลบ25องศาของเราเนี่ยเราจะเก็บปลาได้จนถึงสงปีครึง่งครับฮะซึ่งอันนี้เนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมรับรองแบบนั้นค่ะนี่เป็นขั้นตอนนั้น2ปีครึง่ง 2>, 2ปีครึ่งที่2 2> ยังคง,ค,งความอร่อยความสดใหม่ที่เรียกว่าณวันแรกเป็นยังไง2ปีครึ่งผ่านไปยังเป็นอย่างนั้นใช่ค่ะใช่ค่ะหลังจาก2ปีครึ่งไปแล้วเนี่ย ปริมาณน้ําที่ในตัวปลามันจะค่อยๆระเหยออกไปมันจะทําให้เราเก็บนานกว่านั้นไม่ได้ถึงเก็บมันก็จะปลามันจะเหมือนกับฟองน้ํำซุยๆนุ่มๆอย่างนั้นจะไม่ค่อยอร่อยแต่ว่าเวลาปกติเราวางขายจะมีวัน expire e x p i r date หรือ shelf life ยังไงไหมครับเธอเราจะมีคู่มือให้กับผู้บริโภคว่าจะเก็บได้6เดือนนะ เพราะว่าเวลาเราเราขนส่งอะค่ะไปไปแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็ใส่ในกล่องนี้แล้วก็จะมี dry ice ให้ด้วยเพื่อที่จะคงสภาพของการฟรี e ที่อุณหภูมิลบ40แล้วก็ตัวแก่นกลางของของตัวปลาเนี่ยจะมีอุณหภูมิที่ลบ18เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเก็บได้6เดือนข้างนอกที่เราให้เก็บได้6เดือนเนี่ยเป็นเพราะว่าประตูบางทีเปิดเข้าเปิดออกคมันมันขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ค่ะอุณหภูมิ ก็นี้ให้เก็บแค่คือถ้าเกิดอยู่ในตู้อาจจะได้2ปีครึ่งก็จริงแต่ว่าในกระบวนการขนส่งมันอาจจะมีการเปิดเข้าเปิดออกอุณหภูมิมันอาจจะมีการไม่รบกวใช่ทีนี้พอส่งถึงมือผู้บริโภคนะฮะกว่าจะได้รับประทานปลาสลิดหอมมันอร่อยๆเนี่ยมีกระบวนการยังไงบ้างฮะใช่ใช่ค่ะคือปลาของเราสะอาดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรามีอย่างนี้นะคะฉีดที่ถุงได้เลย แล้วเรามีโค้ดที่ถุงตรงนี้ค่ะโค้ดที่ถุงตรงนี้เนี่ยเอ่อถ้าสีเหลืองเนี่ยก็คือเป็นปลาไซส์5ตัวต่อแ0 0กรัมถ้าสีแดงก็6ตัวถ้าสีน้ำเงินก็คือเตัวห้าตัวก็คือตัวไซส์ใหญ่สุดใช่ค่ะแล้วมีสตัวด้วยค่ะตอนนี้ค่ะผู<อ>้บริโภคขอมากเลย แล้วปลาเราจะลักษณะพิเศษนะคะตรงนี้ค่ะพอเปิดออกมาเนี่ยจะไม่มีกลิ่นเหม็นหืนเลยแล้วก็ไม่มีถ้าวางปลาสลิดแบบนี้ผมนั่งตรงนี้จะต้องได้กลิ่นบ้างต้องกลิ่นอบอวลไปท้งสตูดิโอแล้วแต่อันนี้แบบนด้ทานมากจริงแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนออกมาเลยอันนี้เป็นไซส์อะไรนะคะค่ะอันนี้จะเป็น4ตัวสี่ตัวแปดร้อยกรัมแปดร้อยกรัมใช่สังเกตว่าเนื้อเราจะหนามากแล้วก็แน่นตรงนี้แล้วปลาจะตัวแป้นๆผิวจะมัน อันนี้คือเราคัดเป็นปลาตัวเมียทั้งหมดเลยค่ะใช่ปลาตัวเมียต่างกับปลาตัวผู้ยังไงคะพี่เพนคะค่ะปลาตัวผู้บางทีเขาว่ายน้ําเยอะดยธรมชาติคือปลาตัวผู้จะว่ายน้ําเยอะแล้วามเนื้อมันจะแข็งแรงเกินไปถูกใช่แล้วความนุ่มความมันของผิวของหนังของเนื้อเนี่ยมันจะหายไปอ่ะ มันจะไม่เหมือนตัวเมียตัวเมียบางทีเขาก็อาจจะเหมือนผู้หญิงไทยมั้งคะ <laughs> ไม่ค่อยาน <laughs> ไม่ค่อยทำอะไรเข้าใจเข้าใจ,ใจค่ะแล้วยังไงต้องเอาไปปรุงยังไงต่อครับพอเราแกะออกมาได้ปลาที่น่าทานขนาดนี้แล้วปรุงยังไงให้อร่อยมีเคล็ดลับไหมคะค่ะค่ะคือเนี่ยพอได้อย่างนี้ใช่ไหมคะเวลาเราไปเราไปทำปลาทำอ่อมอ่อมปลาสลิดเนี่ยก็เราสามารถที่จะตัดเป็นชิ้นได้เลย <C AP> เราพวกของเรามันไม่มีกลิ่นเหม็นเหม็นตุ๊บ <c oughs> เหม็นหืนอย่างเงี้ยค่ะ <c oughs> เพราะฉะนั้นมันจะทานได้เลยอ่อ,อมเนี่ยก็อร่อยแล้วก็ถ้าเราจะเอาไปทอดนะคะ <c oughs> เอาไปทอดเราก็บั้งสักนิดนึงแต่อย่าบั้งให้ถึงก้าง <c oughs> เพราะว่าบั้งถึงก้างเนี่ยมันจะทาให้เหมือนกับเออมันจะกรอบมากจนเกินไป <c oughs> แต่ว่าพอเราบั้งนิดหน่อยเนี่ยมันจะกรอบนอกแล้วก็นุ่มในพี่อุณหภูมิประมาณสิ ร้อยเจ็ดสิบองศาอีภาพกําลังมาเลยคุณผู้ชมดูที่มาน่เข้าสวยใช่อร่อยมากนะคะอร่อยมากเลยนะคะเวลาทอดกรอบอย่างเงี้ยทำร้ายคนยังไม่ทานอาหารมากเลยโอ้โหนี่สวยน่ารับประทานมากมากนะฮะใช่ใช่ใช่และอย่างนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมนั่งดูแล้วน้ำตาน้ำลงน้ำลายสองขนผนะฮะจะตอนนี้ในปัจจุบันในประเทศไทยเรามีช่องทางการสั่งซื้อการจัดจําหน่ายยังไงบ้างคะค่ะค่ะตอนนี้เนี่ยเรามีตัวแทนจําหน่าย มีตัวแทนจำหน่ายที่เป็นดีลเลอร์ของเราเยอะเลยค่ะซึ่งพี่เองก็ออกไปทุกจังหวัดมาเหมือนกันเพื่อที่ไปหาตัวแทนจำหน่ายไปดูว่าปัญหาของเขาคืออะไรเพื่อเราจะแก้ไขอะนะคะ,คะในฐานะผู้บริหารเราก็ต้องรู้ให้ทุกเรื่องก็ไปมา30จังหวัดแล้วในประเทศไทยเนี่ยเพื่อที่จะไปหาตัวแทนดีลเลอร์ของเราก็ตอนนี้ที่หลักๆเลยก็จะเป็น Facebook ตามหน้าจอเลยใช่ค่ะใช่ค่ะมีทั้งไลน์ ปลาสลิดติดบ้านค่ะ Facebook ปลาสลิดติดบ้านแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ใช่ค่ะราคาตอนนี้เราก็ทําโปรโมชั่นอยู่ค่ะค่ะถ้าเป็นอย่างชนิด9ตัวของเราเนี่ยเราก็จะลดราคาลงเยอะเลยเพื่อให้ผู้พิพาได้ได้ลองรับประทานดูอันนี้27ตัวมี1แพ็ค499ด้วยเขามีหลายรูปแบบหลายแพ็กเกจใช่ค่ะใช่ค่ะเนี่ยแพ็กเกจที่เราเอามาโชว์วันนี้ค่ะก็จะเป็นแพ็กเกจเนี้ยที่กําลังขึ้นอยู่ตอนนี้ที่499เ9 9คือ1ขึ้นึกล่อง ถ้า2กล่องตอนนี้899เก้าเก้าใช่ใช่ค่ะ,คะแล้วเห็นพูดถึงดีลเลอร์ด้วยบอกว่ากําลังติดต่อดีลเลอร์ทั่วประเทศนะคะเผื่อผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจะมาร่วมธุรกิจนี้บ้างอยากจะมาขายปลาสลิดติดต่อ,อยังไงคะมีช่องทางยังไงบ้างคะค่ะคือเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นให้นะคะหรือรว่าติดต่อมาใน f a c e b o o k ได้เลยคะ่ะ096นะครับ835 8972นะครับขออนุญาตอ่านได้ฟังนิดนึ่ง0 9 6 8 3 8 8 9 7 2นี่ทีมงานใจดีใจดีเอาสเต็มจอเลยนะ0968358972ดเเบื้องต้นเนี่ยไปดูราละเอียดในส่วนของ Facebook กับก็แอดไลน์มาได้นะฮะจะได้พูดคุยสอบถามกันในช่องทางการจัดทรงรูปแบบการจัดจำหน่ายอะไรต่างๆใช่ค่ะใช่ค่ะ คือเราตั้งใจมากๆนะคะที่จะให้ปลาที่มีคุณภาพแล้วก็มีมาตรฐานส่งออกเนี่ยได้ถึงมือผู้บริโภคครัค่ะแล้วเราก็หวังอะคะว่าทุกท่านจะพอใจแต่ถ้ามีคำติชมอะไรก็แนะนำมาได้เลยค่ะค่ะเราบอกว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากคุณผู้ชมครับยิ่งปลาสลิดเนี่ย ต้องทางการจัดจำหน่ายมากเท่าไหร่ความต้องการปลาสลิดที่เข้ามาสู่ระบบมากเท่าไหร่นั่นหมายความว่าเราต้องใช้ปลาสลิดจากพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงปลามากขึ้นเท่านั้น <š> <S <S ก็เป็นการกระจายรายได้กลับอีกทางหนึ่งให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาใ,<ช>ในพืธธ้นที่ต่างๆโดยเฉพาะ3าสมุดของเราใช่ค่ะใช่ค่ะตอนนี้เราก็ยังมีในเรื่องของการทําเกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนเพื่อเป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับเกษตรกรด้วย แล้ว uh, เราปล่อยให้ราคาลอยตัวเลย <cup. S 1> เพื่อว่าให้มันเป็นไปตามราคาตลาดเราเราเราคิดว่าเราต้องช่วยกันนะ uh. ในมุมที่ ทุกคนผ่านสถานการณ์ของโควิดมา,านะครับผู้ชมที่สนใจก็สั่งซื้อก็ได้ปลาสลิดติดบ้านนะครับเราพูดคุยกันไปในเรื่องของแบรนด์สินค้าต่างๆแล้วนะฮะอีกหนึ่งบทบาทมวกอีกหนึ่งใบที่พี่เพนสวมอยู่ก็คือในการเป็นรองประธานมูทิฮอรอสีฟ้าและประธานคณะกรรมการมูทิฮอสีฟ้าภาคเหนือนะครับมูทิฮอรสีฟ้าตำแหน่งรองประธานมูทิฮอสีฟ้านะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันว่าบทบาทนี้มีความเป็นมาอย่างไรมูทิฮอสีฟ้ามีการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือสังคมอย่าง ไรนะครับ่วงนี้พักกันก่อนคู่หนึ่งครับ